สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่านี่เราจะกวนเผือกกันนะคะ วันนี้เราจะทำสองเมนูนะโอ้โหเผือกซุยนะ แล้วก็มีสีแบบเป็นเผือกนะคะ เป็นริ้วลายแบบนี้นะคะ ให้เลือกเผือกนะคะ ที่หัวใหญ่ๆนะคะ แล้วก็อย่าเลือกหัวเล็กมาทำนะคะสำหรับเราจะกวนนะคะทำไส้ขนมเปี๊ยะนะคะ หลังจากที่เรานึ่งเผือกนะคะ ไว้แล้วเราต้องรีบกวนนะคะ ขนาดร้อนๆแล้วเราก็มาทำกล้วยทอดกันต่อเลยค่ะนะเดี๋ยวเรามาดูกล้วยทอดกันนะคะโอ้โหกล้วยทอดนี้กรอบมากๆเลยเนี่ยค่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะ เมื่อกี้กินไปชิ้นหนึ่งแล้วเนาะนี่ก็เหลืออีกนะคะสามชิ้นที่ทอดไว้อันแรกเดี๋ยวมาฟังดูเลยนะคะ ว่ามันจะกรอบขนาดไหนฟังกันใกล้ๆอือหือแล้วก็มีความนุ่มมากนะคะอืมกล้วยสุกไม่อมน้ำมันนะคะ ใช้วิธีนี้เห็นไหมอืมอร่อยมากทุกคนเหมาะกับคนแก่ที่ไม่มีฟันกล้วยนุ่มนะคะ แป้งข้างนอกกรอบแบบไม่แข็งเลยเดี๋ยวสูตรของเรานะคะ เริ่มต้นมาเราก็ทำให้เพื่อนๆดูแล้วนะว่าเราใส่อะไรไปบ้างเดี๋ยวขอเคี้ยวอีกทีหนึ่งอื้อหือทุกคนอื้อหืออร่อยมาก ฟังเคี้ยวก็รู้นะกำลังเคี้ยวอยู่ อืมอื้อหือฟังเคี้ยวก็รู้นะคะ ว่ามันกรอบมากแค่ไหนอีกคำหนึ่งสุดท้ายอืมนี่ค่ะเห็นไหมกรอบจริงๆไม่ได้แกล้งพูดมันถั่วลิสงอืมไปทำกินกันนะคะทุกคนง่ายขนาดนี้ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราก็จะไป นี่นะคะ ส่วนนี้นะคะ เราใช้ไฟเบาๆเลยเนาะเอาไฟเบาๆเลยนะคะนี่แล้วก็ อันนี้กล้วยคือมันนุ่มมากนะคะ กล้วยคือนุ่มมากเนาะเนี่ยนะคะ เราก็จะทอดไฟอ่อนๆเนาะไม่ต้องแรงมากแรกๆนะคะสลับกับกล้วยที่ทอดเสร็จก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็สลับนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวสักพักนึงเขาจะกรอบเนาะเดี๋ยวเรากลับข้างเขานิดนึงนะคะนี่กลับสิคะกลับนะคะกลับอู้ดูฟูเบาเพราะอันนี้นะคะ จากอันแรกเนี่ยเดี๋ยวกลัวว่าแป้งมันจะไม่พอสำหรับชุบมันนะคะ เราก็เลยใส่น้ำไปนิดนึงเขาใส่น้ำไปนิดนึงเนาะเขาก็จะมีความแบบฟูเบามากๆเลยนะคะ แล้วก็เกาะอยู่อีกนิดนึงนะคะ ว้าวมากเลยนะคะ ทุกคนอย่าให้มันติดกัน <coughs> อันนี้คือจะนุ่มนะคะโอ้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ทานเนี่ย ทุกคนลองเลือกดูนะกล้วยแบบหามๆนะดูดิเห็นไหมนี่นะคะโอ้โหกรอบเบากรอบนุ่มกรอบนานนี่เลยนะคะ เห็นไหมแบบนี้นะคะเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยดูเหมือนแข็งไหมไม่แข็งนะคะเพราะที่เราเห็นเป็นปุ่มปั๊มปุ่มปั๊มเนี่ยมันคือมะพร้าวอบ ทุกคนใครไม่มีมะพร้าวไม่ต้องไปซื้อตลาดนะซื้อมะพร้าวอบติดบ้านไว้นะคะ แล้วคุณก็สามารถที่จะมาทำกล้วยทอดอยากทานเมื่อไหร่นะแค่หยิบแป้งสี่อย่างนะคะขึ้นมานะคะ แล้วก็เอามารวมๆกันมา เดี๋ยวเราจะพาไปดูแป้งอีกทีหนึ่งนะคะว่า แป้งสี่อย่างอันนี้เดี๋ยวเราจะมีมันนะคะเป็นมันม่วงเนี่ยนะคะ เห็นไหมเดี๋ยวเราเอาแป้งสี่อย่างมาให้เพื่อนๆดูกันเลยนะคะว่าแป้งสี่อย่างนี้เรามีอะไรบ้างนะคะเราก็จะใช้ น้ำตาลปี๊บนะคะเห็นไหม เราใช้น้ำตาลปี๊บนะคะเราใช้ผงฟูนะคะ เราใช้นะคะแป้งข้าวเจ้า แป้งอเนกประสงค์ แป้งทอดกรอบนะคะเดี๋ยวให้ดูอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคนเดี๋ยวเพื่อนจะหาว่าเราก็ใช้นะคะแป้งมันนะคะเดี๋ยวจะให้ดูเมื่อกี้ก็นี่นะคะ แป้งมันนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่ต่างนะง่ายๆเมื่อกี้ทำให้เพื่อนดูแล้วนะคะ แป้งมัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แป้งข้าวเจ้านิดหน่อยนะคะ แป้งอเนกประสงค์ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะใส่แป้งข้าวเจ้าไปห้าสิบกรัมใส่แป้งอเนกประสงค์เนี่ยนะคะไปประมาณยี่สิบกรัมนะคะแล้วก็ใส่แป้งข้าวเจ้าเนี่ยไปประมาณ สิบห้ากรัมนะคะแล้วก็ใส่แป้งทอดกรอบไปประมาณประมาณให้ฟังเฉยๆนะคะประมาณสิบห้ากรัมนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำกะทิเนี่ยนะคะใส่ลงไปคนนะคะแล้วก็เอาน้ำแข็งอะลงไปคนด้วยเพื่อให้เขาเย็นๆดีๆนะคะหลังจากนั้นที่เข้ากันเรียบร้อยเนาะเราก็จะใส่ นี่เลยนะคะถั่ว มะพร้าวอบกรอบอย่างนี้นะคะจะทำให้กรอบมากๆนะคะมันจะดีกว่ามะพร้าวที่สดๆคั้นหน่อยหนึ่งไม่ต้องคั้นเอาน้ำกรอกแล้วก็ใส่กะทินะคะแล้วต่อไปนะคะเราก็จะใส่ถั่วลิสงเนาะ แล้วเราก็จะใส่งาขาวงาดำแบบนี้เลยนะคะนี่งาดำแล้วก็งาขาวนะแล้วมันก็จะกรอบแบบโอ้โหกรอบแบบกรอบเพลินเกินห้ามใจมากๆเลยนะคะเนี่ยตัวอย่างเมื่อกี้เราก็ทานให้เพื่อนๆ